กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบุญจันทร์สายทองนะครับ วันนี้เราจะมาฟาร์ม Blox Fruits นะครับผม EP ที่ 2 นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ก็นะครับมาตอนแรกผมก็ได้ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้อัพพลังอะไรวะ พลังป้องกันนะครับผม มาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มาสู้กับบอส ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้ผมกำลังสู้กับมันอยู่อย่างเมามันเลยนะครับผม โอ้ย มึงตายดิวะ ตายดิเหี้ย ไม่ตายวะ ก็นะครับ บอสตัวนี้เหมือนมันจะท้าทายพลังคนเตะเด็กเอ๋อซะแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องตัดคลิปตอนนี้นะครับผม ผมก็จะได้ฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมจะล่าฆ่าหัวมันนะครับผม ผมจะแก้แค้นนะครับ ผมตายมา2รอบแล้ว มันต้องได้ค่าหัวเยอะแน่นอน ผมฟันธงอย่างนี้นะครับผม เอ้ย มึงตายดิวะ นี่เนี่ย เอ้ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ย มึงอึดจังวะ มึงลูกใครวะเนี่ย ลูกลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย โทษ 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 ก็นะครับ มาฟาร์มบอสเสร็จแล้ว ผมก็เลยมาฟาร์มไอ้เจ้าตัวด้านบนไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมอ่านยังไม่คล่องนะครับผม ผมก็ได้ทำการสู้กับพวกมันนะครับ อย่างเมามัน และพวกมันตีแม่งโคตรแรงนะครับ ตอนนี้ผลน้ำแข็งไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีแค่ประโยชน์อย่างเดียวก็ฟาร์มนั่นแหละนะ ลิ้นพันกันแล้วนั่นน่ะ เอ้ย วันนี้นะครับผมต้องบ้าแล้วแน่นอนนะ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว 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 เฮ้ย มึงตายดิวะ เฮ้ย โอ้ย จะตาย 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 ช่วยด้วย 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 ให้ตายเถอะ ทำไมมึงฆ่ายากจังวะ นี่แน่ ปล่อยฮาคิไปหนึ่งที ปั๊บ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  อย่าตายนะ อย่า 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 กูจะตายแล้ว โอ้โห เห็นไหมนะ มันก็ส้นตีนมากเลยนะครับผม นี่แน่ มา ไอ้กวย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จะไปฆ่าพวกบ้านนี้ต่อนะครับผม ก็มาดิไอ้สัตว์ เออ มา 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 ผมกำลังจะมาแก้แค้นพวกมันนะครับ เนื่องจากมันทำผมตายมารอบหนึ่งแล้วครับผม ผมก็เลยจะมาฆ่าพวกมัน เพื่อมาฟาร์มเวลนะครับ อ๋อ ผมลืมไปเลยนะครับ EP นี้เราต้องมาสุ่มผลดูซิว่าเราจะได้ผลอะไร แม่งโคตรไกล โอ้ย เมื่อไรจะถึงวะเนี่ย โอ้โห นั่งเรือมา 8,000 ปีแล้วนะ โอเค เหมือนจะถึงแล้วนะครับ ผมเห็นตัวเกาะแล้วนะ ก็เหมือนผมต้องอดทนรอ แล้วก็ลากไอ้ปุ่มเนี่ยนะครับผม ก็นะครับเหมือนผมต้องรอการฟาร์มนะครับผม โอเคเหมือนเราจะมาเกาะลิงได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องเข้าไปในตัวเกาะนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมเข้าไปในตัวเกาะนั้นผมเห็นผู้เล่นนะครับกำลัง ล่าคนที่สุ่มผลนะครับผมก็ได้ทำการระวังตัวนะครับ นี่ไงครับผม พอผม เห็นเขานะครับผมก็ได้จะ จัดการเขาซะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามึงเล่นกับใคร พอผมจัดการเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้มาสุ่มผลนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะได้สุ่มผลอะไรผลดีหรือเปล่านะครับ โอ้ my god ผมได้ผลน้ำแข็งมาของโคตรดีนะครับผม ผมก็เลยไปหลบในบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วผมก็ได้โชว์ไปหนึ่งที เป็นไงอะลายสวยไหมล่ะ เป็นไง เป็นไง อยากได้ไหมล่ะรหัส ไม่ถาวรนะ รหัสกากนะครับผม ก็รอไปก่อนนะ ผมก็ได้ทำการ เก็บนะครับผม จัดเก็บก่อนเลยนะครับ เรามาฟาร์มกันต่อเลยนะครับผม เนื่องจากผมสุ่มผลได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็เลยจะมาฟาร์มต่อนะครับ ฟาร์ม เหมือนผมจะ ไม่ถูกใจนะครับผม ผมอยากจะใช้โค้ดมากนะครับ ต้องรออีกต่อไปนะครับผม ถึงผมจะใช้นะ ซึ่งตอนนี้ผมต้องฟาร์มอดทนอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยใช้ละกัน ผมคิดอย่างนี้นะครับผม ไอ้พวกบ้านนี่มันตีเข้าได้ยังไงวะเนี่ย กูสงสัยมาตั้งแต่เลเวล 290 แล้วนะ เฮ้ย ตีเข้าได้ไงวะ นี่ไง ตายซะไอ้พวกเหี้ย โอ้ย เมื่อไหร่พวกมึงจะตายวะเนี่ย ข่วยเอ้ย ไปฟาร์มนู่นดีกว่า ผมก็ได้ทำการฟาร์มเจ้าพวกโง่พวกนี้นะครับผม เพื่อที่จะเรียกร้อง ค่าหัวมันนะ แล้วก็ค่าบาทผมด้วย ผมมีอยู่ประมาณ 300,000 แล้วนะครับ ตอนนี้เลเวลผมได้อัพแล้วนะครับผมก็อยากจะใช้โค้ดนะ แต่ผมต้องอัพเวลก่อน ไหนอัพอะไรดี พลังป้องกันดีกว่าไหม เอาผลปีศาจ ตอนนี้นะครับผม ผมก็ได้ไปหาโค้ดมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมจะใส่นะครับผม ไปหาใน YouTube เอานะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใน Google ก็มีนะ เอาจริงๆนะเพื่อน ก็ เหมือนเราจะต้องไปฟาร์มนะครับผม ผมก็เลยใช้ปืนยิงตอบโต้ไปพวกมันก่อน เพราะว่ามันมีดาบ ตีผลเข้านั่นเอง นะครับ ผมก็กลัวมากนะครับ damage แม่งโคตรแรง และทีนี้ผมก็ต้องฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เนื่องจากมันดาบมันตีไม่เข้านะครับผม ตอนนี้แม่งเริ่มเข้าแล้วล่ะ ผมก็เลยหัวร้อน เลยใส่ พลังน้ำแข็งไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ผมก็ไปฟาร์มตรงนู้นนะครับผม ซึ่งผมจะฟาร์มให้แม่งมันหมดเลยนะครับ หมดฤทธิ์เลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีโค้ชคูณ2แล้ว ไม่กลัวแล้วโว้ย ฟาร์มไปฟาร์มมาผมก็เจอพวกเด็กเอ๋อนะครับ มาลัดผมเฉยเลย ผมก็เลยจะจัดการกับพวกมัน ให้มันรู้เลยนะครับ ผมก็เลยได้ไปลัดของพวกมันนะครับผม นี่แน่ กูลัดของมึงแล้ว ไอ้ควาย นี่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  เหมือนเขาจะหัวร้อนนะครับ เขาก็เลยไปที่อื่น ซึ่งคนอย่างผมยอมไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยต้องไปลัดเขาอีกทีหนึ่ง โดยการล่อบอทนะครับผม แล้วผมก็ฟาร์มไปเลยนะครับผม จนกว่าเขาจะหัวร้อนนะครับผม ตอนนี้ผมว่าเขาหัวร้อนแล้วแหละ ผมก็เลยตีซ้ำไปหนึ่งทีนะ เพื่อให้เขารู้นะครับผม สงสัยเขาก็น่าจะร้องแล้วแหละนะมั้ง เด็กเอ๋ยอย่างแกไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ แกไม่ใช่คนดี มึงมารับเขตกูแล้วมึงยังมาลัดตัวกูอีก ผมก็เลยไม่ยอมนะครับ เขาก็เลยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มถึงเลเวล 366 แล้วนะ ซึ่งเป็นการฟาร์มที่เร็วมากที่สุดนะครับผม เร็วที่สุดของผมเลยนะครับผม เหมือนผมสังเกตผมเหมือนจะเจอผู้เล่นจะมาตีบอสนะครับ ผมก็เลยจะไปซอยด้วย แต่ผมยังไม่ไปซอยก่อนนะครับผม ผมได้ทำการฟาร์มเจ้าพวกทุเรศนี้ มันทำผลมากเกินไป ผมก็เลยว่าจะไปฟาร์มพวกมัน พวกมันก็เลยยอมให้ผมฟาร์มดีๆ ก่อนที่เราจะไปดูผมแย่งบอสตีนะครับ เนื่องจากผมต้องมาฟาร์มไอ้พวกนี้ให้หมดก่อน ผมเสียดาย แน่นอน ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนใจแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ยังฟาร์มอยู่ ผมก็ความคิดเดิมกูจะไปลัดมึง แต่ตอนนี้ผมต้องตีให้ครบ 7 ตัวนะครับ เอาเหอะนะ หมัดยังยืดมันก็ตีสัตว์ยากเหมือนกันแหละ เสียงทีวีแม่งดังมากเลย เหมือนผมกำลังจะไปลัดนะครับ แต่ผมก็ไม่ไปลัด เพราะว่าผมยังตัดสินใจไม่ได้ ผมไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับผม ตอนนี้ quest ผมพร้อมแล้วนะครับผมก็เหมือนผมจะไปเกาะที่อื่นได้แล้วนะ แต่ผมนึกขึ้นได้อีก ผมต้องอัพให้หมดนะครับผม ซึ่งผมก็รีบอัพก่อนเลยนะครับ อัพพลังป้องกันและพลังปีศาจนะครับผม ก็นั่นแหละนะ ก็นั่นแหละ ผมก็ได้ทำการอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอลาทุกท่านด้วยนะ ผมไม่ลัดเขาหรอก ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้